เต๋าทีวีพูลค่ะออกมาแฉเดือดนะคะถึงพระเอกหนุ่มลูกครึ่งค่ะเขาบอกว่าเนี่ยนิสัยเดิมออกมาละไม่รับงานถ่ายโฆษณาได้ค่าเหนื่อยตั้งเยอะแต่ไม่ยอมแม้กระทั่งจับสินค้าถ่ายคุณผู้ชมขาโอ้โหเรียกได้ว่าไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเป็นใครค่ะเรื่องนี้เนี่ยออกมาแฉกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะหลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจมากๆเกี่ยวกับข่าวบันเทิงแล้วก็ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยชอบมากๆเลยนะคะติดตามกันต่อเนื่องเลยขาเผือกขาเมาส์เนี่ยสนใจมากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะโดยเฉพาะหนุ่มคนนี้ที่เป็นพิธีกรคนดังค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าเต๋าทีวีพูลเนี่ยเขาออกมาโพสต์แฉเดือดเลยค่ะถึงพระเอกลูกครึ่งรายหนึ่งทำตัวเนี่ยเยอะสิ่งมากๆเลยจนทีมงานเอื่อมถึงกับขั้นทนไม่ไหวคันปากอยากออกมาเล่าให้แฟนคลับฟังกันค่ะโดยทางด้านของเต๋าทีวีพูลนะคะเหมือนกับมีการโพสต์ข้อความระบุแคปชั่นดังกล่าวบอกว่า ทีมงานฝากมาบอกว่าทำไมสันดานเดิมออกเร็วจุงโพสต์ดังกล่าวนั้นค่ะทำให้เจ้าตัวเนี่ยเขียนเล่านะคะว่าสันลานเดิมออกเนี่ยพระเอกหนุ่มลูกครึ่งไม่รับเออไปรับถ่ายงานโฆษณาได้ค่าเหนื่อยเป็นแสนๆแต่พอให้จับสินค้าเนี่ยสบถออกมาเลยค่ะบอกว่าตู่ไม่จับอ่าคุณผู้ชมคะแบบนี้ก็ได้เหรอคะเขาให้ไปโฆษณาสินค้าให้ไปเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าหรือว่าไปโฆษณาสินค้าให้ไม่จับสินค้าแบบนี้มันได้จริงๆเหรอคะบอกคำใบ้ออกมาขนาดนี้ขาเมาส์ขาเผือกตามเผือกต่อสิจ๊ะส่วนหวยจะไปออกที่หนุ่มลูกครึ่งคนไหนเนี่ยบอกได้เลยว่า โปรดติดตามตอนต่อไปแล้วกันค่ะช่วงนี้เนี่ยข่าวขาเมาส์ขาเผือกคนในวงการเยอะมากจริงคุณผู้ชมค่ะตามกันไม่หวัดไม่ไหวเลยนะคะเอาเป็นว่าหนุ่มลูกครึ่งเนี่ยมีหลายคนไปเดาเอากันแล้วกันนะคะว่าเป็นใครกันแน่ค่ะและนี่ก็คือข่าวไว TNews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม